ส่วนนี้จำลองใส่ชุดสวยไปไหนครับเนี่ย
ฮะ
วันนี้เต็มสูตรภูไทย
ดำแล้วหรือบ่
ค่ะ รำแล้วสามรอบ ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันเป็นมาดาม วันนี้เป็น
บ่
ดิงดอง
มาดามทอง
ดูแกทุก
แม่บ่าวหอมมาทำโรงทานข้าวปุ้น
ครับ
รู้จักอยู่บ่ข้าวปุ้น
FC นะคะ FC ค่ะ
รู้จักอยู่บ่ข้าวปุ้น สองคนนี้ ลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวหอมหน่อยเด้อ
ที่มักที่สุด ยำมะกอก
โอ้ยเนาะ กุ้งเต้นเด้เนาะ
ขายด้วยเด้อ ปลาแดดเดียว หมูแดดเดียว
เอาปลามาจากไหนคุณยาย
ปลาเหรอคะ
ค่ะ
ปลาในบ่อ
ในบ่อเจ้าสิ
แม่นค่ะ
สักวันหนึ่งข้อยสิไปถล่มบ่อเจ้าเด้อ
ต้องปีหน้าเลย ปีนี้หมดแล้ว
สูบไปดิ
สูบแล้วครับ
เฮ้ย กุ้งบ่มีบ่
บ่
ไม่รู้บ่มา
บ่หอม เจ้าเป็นหยังบ่มา ข้อยเลยขึ้นฮอดชุมเจ้าแท้ สิไปหาก็บ่ฮู้จักทาง
น้ำตาอร่อยดีมากเลย พรุ่งนี้ทำมาอีกนะ
พิมพ์
ค่ะ เดี๋ยว
คืออะไร
มีโอกาสเนาะ
หมูค่ะ
จ้า
หมูส้ม
เดี๋ยวมีโอกาส เราจะได้ทำมาอีก
ทอดหมูอยู่ก่อนเลย
หมูส้ม มันจะออกเปรี้ยวๆ หน่อย
ทอดบ่ มาอีก แซ่บเลย
วันนี้มัน
อีกกับว่าพริกนี่
เรื่องรถเรื่องราวเราก็ไม่ค่อยถนัด
ครับ
มันจะออกเปรี้ยวๆ
ยังเขายังไม่ได้ซ่อม
ต้องกลับไปซ่อมยังไง
ฮะ
ต้องรูปไปซ่อม มันมีแอร์กระจกก็เปิดไม่ได้
กลัว แต่ว่าอย่างกลัวล้อมันวิ่งมาก่อน
ดังก้องแก้ง
มันหลุดออกมาทีละชิ้นทีละชิ้น
โอ้ยอันตราย
แห้งโค้งหลายครับ อย่างรอรถต่างๆ
ยิ่งรถเก่ายิ่งแบบว่านี่อันนี้ซ่อมอันนี้ อันนี้ไป
ปลาส้มกับเจ้าก็ทำบ่
ไม่นะต่อไปเลย
โอ้ยแม่ก็สวย ถ้าตาแบบว้าว
อันนี้ทำ
เพชรสะเก็ดนั่นเลย
นี่ของป้าหอมบ่
แล้วก็
โทรศัพท์ใครป้า
แหนม
ของค่อย
โทรศัพท์แม่
ผมกำลังงงว่าโทรศัพท์ใคร ของป้า
แหนมหนังหมูอ่ะ ส้มหมูอ่ะ ก็ทำ
เดี๋ยวชิมเบิ่งก่อน อันนี้
ขอบคุณ FC พี่บ่าวหอม แม่บ้านบ่าวหอมนั้นด้วยนะครับ ขอบพระคุณมาก
อร่อยค่ะ
แซ่บบ่ปะ
แซ่บ
อร่อยมากเลย สุดๆ
นี่กับข้าว
โจ้
ส่งด้วยนะคะ
โจ้ มาข้าวปุ้นเหรอบ่ มาเด้อ
FC ท่านไหน
FC ห่วงเจ้าบ่ยันบ่ได้กินนะ
ต้องสั่งไว้ก่อนนะคะ ล่วงหน้า เพราะว่า
กินข้าวกับบ่าวหอมเด้อ นี่เด้อนี่
สั่งตั้งแต่ปีก่อน
น้ำพริกด้วย
ปีนี้ยังไม่ได้เลย
หนูไม่รู้ว่าหนูจะได้มานะคะ
ไปครับ
หมดยังจ้าขนมจีน
ขนมจีน เหลือแต่ขนมจีนครับ น้ำยาหมด
โอ้ สงสัยตาอ๋อ ถ้างั้นน้ำยาหมดนะ ตาอ๋อ
เก็บกินแค่นี้เด้อ เพราะว่าบ่าวหอมเพิ่นกิน
ขนมจีนมาตำ
ยายก็ขอลง
ใส่ส้มตำนะ แบ่งมาเลย
น้ำยาหม้อหนึ่งค่ะ หม้อเบอร์ 41 เที่ยงเลย
ทำไมน้ำยา